สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับผมและคลิปนี้นะครับผมกับน้องๆจะมาผัดหอยลายครับผมหอยสามกิโลนะครับ
หนักมาก
มาเดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงก่อน อันนี้เป็นสูตรน้ำพริกเผานะครับผัดหอยลายน้ำพริกเผานะครับ
นี่สูตรเด็ดอยู่ที่ไอ้นี่ใช่ไหม
น้ำพริกเผาใช่ไหมอ่า
น้ำตาลขัดไม่ได้อันนี้ขัดไม่ได้
น้ำตาลน้ำปลาแล้วก็หอยนางรมใช่ครับ
ซอสหอยนางรม
นี่
น้ำมันแล้วก็กระเทียมพริก
น้ำมัน โอเคเดี๋ยวน้องนนท์ตำเลยครับ นี่มือตำครับผมเชฟระดับโลก
ตำจนแขนแข็งอะ
<laughs> โคกมันน้อยไปหรือเปล่า
เออไอ้โคกน้อยลำ
นี่เดี๋ยวเชฟจะตำให้ดูปะโท
อ่ะ ให้
ตำลีลาอยู่นั่นแหละ
พี่มิกตำอืมไป แบ่งแบ่งกันตำ
นี่ดูเขาตำกันอย่างนี้
สอนน้องหน่อยน้องไม่ค่อยได้ตำ
<laughs> อากระตั้มมันแตกขึ้นกับท่าน
เฮ้ยมันไม่แตกอ่ะ
<laughs> มันแตกมันต้องค่อยๆ
<laughs> ใจเย็นกว่ามันจะแตกมันใช้เวลา
มันแตกต่างกันตรงไหน เฮ้ยไอ้เฮ้ย
เฮ้ย
โคกแตก
ฮะ ไหน
<laughs> ต่ำแห้งอ่ะ
ว่าแล้วอ่ะ
โอ้โห
ว่าแล้วอ่ะไม่มีอะไรลอง <laughs> เฮ้ยมิก
เฮ้ย
เดี๋ยวยายทุเรียนด่าแน่ ยายทุเรียนด่าแน่ตามเลยตามให้แหลก
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
อะไรเนี่ยอะไรครับเนี่ย
อืม
บอกแล้วอย่ามัวแต่เล่น
เดี๋ยวเรียนด่าแน่
ต่ำอยู่นี่ก็ดีแล้วเอาขึ้นไปอ่ะบุมีอย่างน้อง
บอกเลย
นี่เสร็จแล้ว
เอาละเอียดละเอียดนิดนึง
ตอนแรกก็
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาครกบ้านมาให้
อืม
แตกสั่วเลย
ดูดิ
เออ
อือหือ
กี่บาทเข้าไปเนี่ย
ไม่กี่บาทหรอก
เป็นร้อยแล้ว
ตำยังไงเนี่ยกระเทียม
ทำไม่ได้เลยอ่ะนี่เอาใส่ไว้ควบไว้เหมือนเดิม
เนี่ยทำไปเล่นไหม
เล่นนะมันก็เล่นนะ <laughs> เล่นนะ
นี่ นี่
อืม
เออเฮ้ยเฮ้ยมันยังตำได้
ตำตำโคกแตกจริงๆด้วยเนี่ย
ตำนรกโคกแตก
ยังตำได้ยังตำได้นี่แหละฉายา เซฟมิกโคกแตก
เอาละเอียด นิดนึง อืม
โดนเทศอีกแล้วครับ
<laughs> ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นหอยเล่าอยู่แล้ว ไอ้มิกต่ำอีกทีก็หล่นเลย
บอมัน มันน่าจะเป็นหอยเน่าอยู่แล้วแหละเพราะว่านี่
นะ ต่อไปก็เอากระทะตั้งไฟครับ น้ำมันใส่เล็กน้อย
ทอดอันนี้ใช่ไหม
ผัดอันนี้ไงนะพริก
วันนี้ไอ้เป็นมือกล้องมือก่อน
เดี๋ยวเป็นมือกล้องให้ หัดน้องๆทำกับข้าวครับ
ไม่ผมทำเป็นอยู่แล้วไงผมทำเก่งด้วยอร่อยด้วย
อืม
เนี่ยธรรมดา
โอเค
แล้วไอ้ก็จะบอกว่ามันอยู่ที่หน้าตา
ไม่บอกแล้วนะคราวนี้เอาใส่อะไรบ้างไม่บอกแล้วนะ
ใส่ตำโคกแตกของเรา ไปก่อน
<laughs>
ใช่แล้ว
โอ้น้ำมันร้อนอย่างเร็วอะ
จะรู้ไอ้รู้ทันนะ
ตอนนี้เราก็เจียวพริกกับกระเทียมนะครับ โอเค แม่ กระทะของเราวันนี้โห วิ่งวิ่งเลยวันเนี้ย
ออกของใหม่มา
<laughs> วิ่ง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 แล้ว กระทะ วันนี้ใช้เตาถ่านนะครับ นะ
แล้วก็ครกแตกนะครับ
เดี๋ยวเราซื้อใช้ให้ยายเลย
ได้
<laughs> ดูสิ
ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเทศแน่นอน
<laughs> อย่าไปทำให้ใครใครดูนะ เอาไปวางไว้เอาวางไว้บนขาแล้วก็ตำอ่ะ
เลี้ยงแล้วไอ้
ให้เอาให้หอม อืมหอมหอมครับ
อัดกินให้คนดู
เรียบร้อย
โอเค
แต่ด้วยแบบคนหนึ่งนะที่ไม่ค่อยชอบกินกระเทียม
ไปเอาหอยลายลงเลยครับ
มันสีจามได้ไหน
เดี๋ยวจับให้
ใส่ลงไปครับ นานทีได้กินครับผมหอยลาย เพราะว่าเนื้อมันไม่ค่อยเยอะก็เลยไม่ค่อยซื้อมากินเท่าไหร่
มันกินยาก
แต่วันนี้แต่วันนี้อยากจะกินนะครับ
เนื้อมันน้อย โอ้ยไอ้ดูน่ะ
น้องนนท์เอาน้ำมาใส่ ครึ่งนึงของของแก้วน่ะ ผัดหมดเลยเหรอ ใส่หมดเลยเดี๋ยวน้อยเดียว
หมดเลย
อืมโอเค โอเคครับ อ่า ตอนนี้เราจะทำให้หอยสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงทีหลัง หรือว่าเชฟไม่แก กินดิบๆครับหอย
สุกๆดิบๆครับผม
<laughs> เพราะว่าสุกเกินเดี๋ยวหอยมันก็จะ
โอ้โอ้โอ้
เล็กลงนะครับ หอยมันจะหด
แล้วเราจะใส่น้ำเข้าไปอีกไหม
ไม่หอยมันมีน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่า หลังจากที่เราปิดฝาไว้ได้สักระยะหนึ่งนะครับ ตอนนี้หอยก็เริ่มเดือดแล้วครับ
ออกมาแล้ว
อ่า เรามีคนนิดนึง
บอนะเดี๋ยวมันลง
โอเคครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเราใส่น้ำพริกเผาแล้วก็เครื่องปรุงเลยนะครับ เดี๋ยวหอยมันจะหดเกิน ใส่น้ำพริกเผาลงไปครับ
หมดเลยใช่ไหม
วันนี้เราจะผัดน้ำพริกเผานะครับ ใส่หมดขวดเลย เพราะว่ามันไม่เหลือไม่เยอะละ เหลือครึ่งกระปุก แล้วเราผัดเยอะนะครับ
เอ้ย ไออันนี้เหมือนอันที่เขากินกับมะละก่อน
ใช่แล้ว อันนี้แหละ
อือหือ
ใส่ไปเลยครับ นั่นแหละ
ก้อนว่าไง
มันไม่เผ็ดมันมันหวาน มันทำให้หอมนะครับ
น้ำพริกเผาตาแม่ประนอมใช่ไหม
โฆษณาครับพร้อม
<laughs> โคกแตก
เฮ้ย
เดี๋ยวค่อยด่าหลังคลิป
ใช่
หลังคลิปค่อยด่า
เดี๋ยวอัดไว้เลยอัดไว้ลง YouTube เลย
<laughs>
เสียดาผม
โอเค
<laughs> เนื้อมา
ต่อไปก็ใส่น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะว่า
มันหวานอยู่แล้ว
ใช่น้ำพริกเผามันหวานไปแล้ว สองช้อน พอ
ใช่เลยกะ
ใส่เลยครับ พอละ เดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเราใส่น้ำมันหอยเยอะหน่อย
นี่ตัวนี้อร่อย
ใส่เยอะ อันนี้มันไม่เค็มนะครับ
มันหอม
สูตรนี้ ปกติผมใส่ผักบุ้งนี่ผมใส่อย่างเยอะเลยนะ
หมดขวดนะ
<laughs>
พอไหมพอยัง
เอาละพอละ
พอแล้วครับผม
เพราะว่าหอยเยอะ กี่กิโลกัน
สามกิโลครับ
สาม นะ หอยเยอะก็ต้องใส่อันนี้เยอะ
อ่า ลองคนครับผม ตอนนี้ หอมมากเลย อือหือ
หอยลายผัดชา ใช่ไหม ผัดหอยลาย
ผัด ผัดน้ำพริกเผา คนให้เข้ากันครับ ดูจากน้ำครับผม เข้มข้นมาก นี่
ไม่กล้าคนแรงครับทุกคนเพราะว่ามัน ที่โต๊ะ
นุ่มเลย บึ้ม กระทะก็เล็กเหลือเกิน กระทะไม่เล็กหรอกหอยเยอะ
โอ้ยหอม
หอมโหระพามาก
เอาฝาปิดก่อนไหม ให้ปิดให้มันเข้ากัน อบไว้ก่อน ปั๊บ หลังจากที่เราปิดฝาไว้ อ่า โหระพาสุกไปเรียบร้อยครับผม แล้วเราตักใส่ถาดเลยครับ อื้อหือ
โอ้ย
มันยังห่อนก่อนนะนุ่น
ไม่ร้อนหรอก จับ จับบางข้างไม่ร้อนหรอก ไม่ได้จับตรงกลาง โอ้ย กินได้หลายมื้อเลยเนาะไอ้
ยอด ต้องสอนครับ
ค่อยๆ
ไม่สอนเนี่ยก็ไม่รู้เรื่อง
วัยรุ่นใจร้อนครับผม
วัยรุ่นใจร้อน ใส่ทั้งข้างเลยไอ้
โอ้ยเยอะเลยครับ
นั่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เรียบร้อย
โอ้โห้
โอ
พูนถาดเลยอ่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม สำหรับผัดหอยลายน้ำพริกเผา พร้อมเสิร์ฟ เดี๋ยวเราไปรับประทานกันครับ ไปกันเลย
จัดเลย
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ผัดเป็นที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามากินข้าวกินปลากันนะครับ
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
หิวข้าว
พี่เกมบอกพี่
หิวแล้ว มา
ไอเกมจมหิวอย่างเลยนี่
หิวมากเลย มาครับผมผัดหอยลายน้ำพริกเผานะครับ
เขากินกันอย่างนี้ใช่ไหม
กินด้วยกัน <laughs> นั่นแหละกันเลย <laughs> อื้อหือ
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยด้วย อุ้ยตัวใหญ่มาก
อือหือ
เหนียวจัด
อืมหอมน้ำพริกเผา
อืม ผัดกินเองก็อร่อยเหมือนกัน <laughs> อื้อหือ
อื้อหือ
กินแบบเพลินๆอะไรอย่างเงี้ย นานทีมากินครับผม เพราะว่า อืม หอยตัวมันเล็ก เลยไม่ค่อยได้มาผัดเท่าไหร่
ไอ้ชื่อต้องซื้อเยอะๆ
ถ้าถูกปุ๋ยนึงอะ
เยอะลำนั่นนะ
อันนี้กำลังพอดีครับผม หอยไม่
อุ้ยไอ้หอยบัดปัก
หอยไม่หดเกิน
เขาเรียกว่าคนฉลาด
<laughs>
<laughs>
อือหือ
อย่ารูดครับผม อย่ารูดหอย
เดี๋ยวบาดปาก
ถ้าใส่พริกเผามันจะหอมพริกเผา
อ่าฉุน ฉุนแต่อร่อย
อืม มีทั้งโหระพาดิบ แล้วก็โหระพาสุก
สองอย่าง
อื้อหือ
เข้าหมดจานเลยฮะ เข้าหมดเลยอะ
ไม่พอเดี๋ยวไปเอาอีก
ยังไม่พออีกเหรอ
อื้อหือดู ผมขอน้ำฝั่งนี้แล้วกัน
อืม อืม อุ้ยไอ้นี่เจอตัวใหญ่
อื้อหือ
ข้าวหมดก็ไปไหน ไม่ไม่ไปไหนครับผม นั่งกินหอยเนี่ย แน่นอน
อร่อย
<laughs>
แบบรู้สึกว่ามันหอมพริกเผามากเลย
ใช่ ปกติผัดธรรมดาก็ผัดได้นะ แต่สูตรนี้มันพี่ว่าจะอร่อยกว่าก็เลยเอาพริกเผามาผัด
มันมีความหอมหวาน อืม หมดไหมเนี่ยวันเนี้ย ขนาดเข้าหมดแล้วยังนั่งกินหอย
<laughs> ก็หอยมันอร่อยอ่ะจริงๆ โอเคครับทุกคนครับ วันนี้ก็มาผัดหอยลายน้ำพริกเผานะครับผม อร่อยมากเลยนะครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ดูอื้อหือ
เอ้ยตัวนี้ยังมีอันนี้อยู่
ไป เดี๋ยวเราลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
อร่อย
และพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
ดีครับ
บ๊ายบาย